สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้มีรถไถรุ่น แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ เข้ามาใหม่นะครับ รถเป็นรถไร่สภาพเดิมๆนะครับ สีเป็นสีเดิมครับ ทอนคัดดูใกล้ๆเหมือนจะยังไม่ได้ตัดนะครับคันนี้ เครื่องก็สภาพเดิมๆสีเดิมๆนะครับ จะมีเก็บคานใบดันด้านล่างนะครับ แล้วก็กระทะล้อหน้าหลัง เก็บนิดหน่อยครับ เบาะเป็นเบาะใหม่นะครับ แล้วก็เก็บสีตรงซุ้มล้อ คันเกียร์ตรงนี้ก็ทำให้มันแน่นขึ้นแล้วครับ รุ่นนี้เกียร์ขาเขี่ยจะเข้ายากหน่อยนะครับ ถ้าเกิดใช้งานไปนานๆ ยางหลังสวยนะครับ ด้านท้ายก็เดิมๆสีเดิมๆครับ เป็นรถไล่ รอยฝาบนมีแกะน่าจะแก้เรื่องปัญหาหางนะครับ แต่อันนี้ก็ยกได้ปกติ ห้องโดยสารอีกด้านหนึ่งสภาพก็สมบูรณ์ดีครับ ไม่มีดัดแปลงอะไร สีสันเดิมๆ เครื่องเดิมๆ เครื่องดีครับ คันนี้มีอุปกรณ์ใบดันดินหน้านะฮะ แล้วก็ผานบุกเบิกราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เครื่องยนต์ติดง่ายนะครับ เครื่องดี วาล์วไม่เคก เครื่องไม่มีไอนะครับ ระบบเกียร์แปด เกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลัง ทำงานปกตินะครับ เฟืองท้ายไม่ดังนะครับ มีเสียงบ้าง เวลาวิ่งตามอายุการใช้งานนะครับ เสียงไม่ได้ว่าหอนผิดปกติ ระบบบังคับเลี้ยวซ้ายขวาน้ำหนักปกตินะครับ น้ำหนักเวลาเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกก็ปกติครับ รถไล่สภาพเดิมๆนะครับ ไม่ได้ซ่อม จะมีก็แค่เก็บภายนอกนิดหน่อยนะครับ ถ้าสนใจสามารถเข้ามาทดลองขับได้ทุกวันนะครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ตั้งอยู่ที่ตำบลกองดิน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง ขอบคุณครับ